ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะพามาย้ายรังต่อนะครับ แต่ว่าคือต้องเลื่อยก่อนนะครับ เลื่อยต้นมัน ต้นที่ว่าอยู่ในป่านู้นนะครับ ที่ว่าวันก่อนที่ผมพามา ก็เนี่ยครับ ที่ว่ามันอยู่บนต้นไม้สูงนะครับ ก็คือเลื่อยลงมาตั้ง ถึงก็ค่อยมาเอาอีกวันครับ เผื่อว่ารังมันแตกหรือว่าพันพรือ ให้มันซ่อมรังให้เสร็จครับ ครับ ตามไปดูกันเลยครับ ลืมนะครับผม จะค่ำแล้วนะ รีบสักนิดนะครับ ต่อเดียว ตอนเลื่อยไม่ได้ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเลื่อยเสร็จนะครับผม กะว่ามันเป็นพันพรือนะครับ กะไปดูกันตอนเลื่อยเสร็จเลยนะครับผม เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะครับ กะคอยดูตอนเลื่อยเสร็จเลยครับผม กะนี่นะครับผม ผมได้เลื่อยต้นไม้ลงมาเสร็จแล้วนะครับ กะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เพราะผมยังไม่เห็นรังนะครับ แต่ว่าเห็นแม่บินขึ้นอยู่ ก็ขึ้นอยู่แถวนี้ครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เนี่ยครับรัง ตอนนี้แม่มันมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมแต่งกิ่งแต่งรังให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนย้ายนะครับผม เนี่ยครับรัง ก็ผมแต่งกิ่งแต่งอะไรเสร็จนะครับ ก็ค่อยมาดูกันตอนย้ายอีกทีนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนจะตัดผมให้ดูรังให้ชัดๆ นะครับ นี่ครับผม รังมันแตกอ้ายขึ้นบนนะครับ ถ้าว่าฝนตกนี่เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวผมทำการตัดเลยนะครับผม เพื่อจะแขวนจะมาย้ายวันหลังนะครับ